นานะครับผม ไฟไฟเปิดมาลิสแนนผมพิดเอามาเล็กส่งไปแล้วไฟซอมหยอดลงเต็มอีเทอร์หนึ่งย้ำสองโดนไฟซอมแบบเต็มดอกครับผม เอฟ พี ซี ตายไล่ต่อที่ท้ายท้ายจะถอยได้หรือเปล่าไอ้ไอ้กับแบตเลือดซองกระตุกกระตุกแล้วถอยมาจังหวะนี้ผมเลือดจับครับ ยังไงต่อเซียริงแอโร่ที่บัฟมาครับผมนัดละสามสิบในเลเวลแรก
ด้วยค่ากาแฟครับ
อ่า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 ต้องยิงประมาณสี่ห้าดอกนะก่อนจะตายผมแล้วก็ใส่บูทเขียวมาครับไม่น่าจะฆ่าได้ฮะจังหวะนี้ สกอร์เป็นหนึ่งต่อห้าครับ หนึ่งกดคลิปหน่อยครับผมกดทางด้านดาร์คแพด และดีเจผมเจอด้านของมิโกโตะครับจัดการมาฮะ เรียบร้อยทันทีใดครับผม ไหลเข้ามากับพายแล้วก็จับ อาร์เซนเซเปิดไปแล้วลีสแนนผมดึงมาต่ออีเทอร์เล็มนั้นผมวางได้หรอของฝั่งนี้ครับเล็มนั้นไฟไว้ต่ออีกที กลับแล้วครับมิโกโตะร่างไฟ ว้าไปเติมเลือดแล้วก็โดดลงมาอีกทีเนาะ
Not much good's happening to Radiant's bottom tower.
โอ้คุณ กิติครับผม ห้าสิบดาวครับคุณนบริภูมินะครับผมซัพพอร์ต เออรีแต่ได้ทันท่วงทีหรือเปล่าเว็บฟอร์มถอยออกมาผมโดนสปิง
Dire's top tower is under attack.
กี้เนพรามไปถึงสี่สแต็กแล้วแบเรียซองกดย้ำต่อที่ซาเวตตายครับผมสกอร์เป็นหนึ่งต่อเจ็ดครับ
ดีขึ้นแล้วอ่อ
เอ เอ ก็เลเวลหกแล้วนะครับคูดาวอยู่ฮุกช็อตก็มาต่อยัดไปที่นั่นคลิงเลยครับข้างง่ายเชื่อนิ่มๆไฟไฟเผาผมเรียบร้อยไปสกอร์เป็นหนึ่งต่อแปดฮะเฟมิงลาโซยัดลงต่อที่ตัวของฝั่งมอฟเฟ่ครับ มอฟเฟ่จะหนีเช่นไลเวฟฟอร์มเถอมาลิกกี้ปิงสไตล์ตามจับหน่อยเทเลกันซีจับยกขึ้นลิกกี้ไว้กระแทกใส่ด้านรวมทริกเอาเดอะเทรนอัดเข้าเต็มครับผมทางด้านทีซาเวตอีกสี่วิจะทำการเวฟได้โดน ไอบลาจากหน้ามาแล้วก็เป็นเรื่องของ
Radiant's top tower.
เอฟ บี ซี ครับผมบทเปิดเข้ามาต่อดีเปอร์เซลจัดการไปครับสกอร์
Radiant's bottom tower needs some help.
เป็นหนึ่งต่อเก้าฮะ แล้วก็ซิลิเชจับล็อกต่อก็มีกระโตเฟรมการเข้ามาอีกทีทางด้านนี้อีเชือดึงลึงไว้ครับผมกระโดดตีไปต่อถึงด้านของนานะนานะถอยออกมาได้ครับ
It's under attack.
มุกมาจังหวะนี้ครับใส่ต่อแล้วก็ไอ้บลัสมาผมด้านตรีซาเวครับเจ็บหนักครับเวฟฟอร์มไปต่ออีกทีครับเรียบร้อยครับโดนค่ายเขาไปเต็มจากไฟเล็มนั้น ด้านนี้ก็ไหลต่อผมดิโมเซลตายผมเจอนานาฆ่าไปสกอร์เป็นสองต่อสิบก็เงินสูสีกันอยู่อันตลอดลูเนสมาเฟรมเบรกน้องไปครับผมแล้วก็จับน้องเฟรมิ่งและโซ่ไว้ครับ ทางด้านของตลอดพิทออฟมาลิกมาสี่ครับผมแต่ก็ต้านไม่ไหวดีผมเจอนั่นแอปปีซีครับกระชากต่อฮะด้วยแน่โดนไฟไฟผมพื้นไฟเผาตายไป
Dire's middle tower is under attack.
ของดีได้ มาเป็นซิมเบอร์เซลเผาเลือดมอร์ฟิงไปครับ โรยด้านมาเซนแจ๊บผมแจ๊บโดนชิงคันไปแล้วจับล็อกลงต่อเรียบร้อยฮะไม่รอด ก็ดรอปได้ครับซีเน็ตมาแบนไรเดอร์เช็คไปมองเห็นออสเซอร์วอน อยู่นั่นแหละฮุกมาจังหวะนี้กล่าวว่าจะแปดใส่ครับเทนนานะครับไม่โดนดิสมิเลตถอยออกมาได้ครับ เปิดพาวเวอร์คล็อกบล็อกไว้ครับผมแล้วก็ไหลต่อกับนานะตีเซนท้ายตีไม่เข้าเลยแหละคล็อกเวิร์กจังถึงครับผมกรอห้าบวกห้า
Have to take this abuse?
คลิงก็มาผมรอเบอร์นิ่งอาร์มี่หรือเปล่าฮะ ยิงใส่เข้าไปอย่างนี้ครับก๊อปปี้สกิลมาเป็นเซาแล้วขึ้นไทยครับถอยได้หรือเปล่า ใส่คนขึ้นตัดไว้กับไอไซส์แล้วนี่ครับโดนเบอร์นิ่งอาร์มี่ปิดได้พอดีผมแจ๊บครับจัดการได้หายไปมิโกโตะถอยครับ โดนล็อกคาสามไอผมอัพพิทออฟแมลิสมาเต็มเลยฮะทาวเวอร์มิเลนแต่ผมดีบูเซล ระเบิดยิงไปแล้วคลิงนี้โดนจับล็อกมาต่อผมตรงนี้มีทางด้านเซนที่วอร์ดนั่นเองครับมิโกโตะจัดการแจ๊บและโดนไงดีครับไอ บลาส่งไอไอสผมเปิดดาร์กลิปมาลิฟแน่นอนครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งหน่วงไว้เฟมิงลาโซไหลต่อยาวๆผมบดบดเข้าไปครับผมดีเจไม่รอดครับ โผล่มาพุชเลนล่าผมนะนะ หลอดเปล่าซิลิเชน วางอีเทอร์เลมแนนดิสมิเลตลงล่างแอสโซเซฟไปล็อกเก็ตแฟร์เปิดมาพุกมาได้พอดีพอดีครับผมโดนเปิดด้วยล็อกเก็ตแฟร์แล้วก็น็อกแบ็กด้วยพาวเวอร์คล็อกซิลิเชนจับล็อกต่อใส่โคนยื้อไว้แอสโซเซฟได้หนึ่งทีครับผม ก็ไม่รอดผมมีกระโตกกระโดดตีครับไส้ขาดไปสไลด์เอาเฟส ว้าวกลับไปเติมมานาก่อนนะ เซเวอร์เซอร์ป่าใหม่ก็ จะมีออร่าครับผมนะตอนนี้อ้าวพาวเวอร์คล็อกจับล็อกต่อครับไม่ได้อธิบายสักทีเวฟฟอร์มเข้ามาบวกกันไม่หยุดไม่ยาวผมจับยกมาในเลคซิตหายตายผมไอ้ไอจัดการพุกมาจังหวะนี้ครับผมไอบลัสเข้าไปผมทางด้านของผมสามไอครับเจอไอบลัสไปเปิดดาร์กลิมมาส่วนทีสเวตจัดการดีเบอร์เซลด้านล่างครับ Jabz ครับผม ยืนยิงใส่หนักต่อยิงด้านของก็เปิดไปอันดับหนึ่งไซอัดเข้าไปผมท้ายตายครับไอบลัสไปอย่างนี้ลงเตะผมแจ๊บตายไปก่อนครับส่วนด้านรีซาเวตยืนกัดฟันสู้พิทอาร์แมลิครับผมพยายามไต่คอพิทอาร์แมลิสไปทางฝั่งทีสเวตกระโดดตีจังหวะครับผมเจอ อันน้ำแข็งระเบิดไปผมเคสคิวจากการดีสเวตแล้วซิลิเชนจับล็อกที่สามไอต่อสไลด์ไม่รอดผมไล่ปาดยับยับผมดีเจดีเจสไลด์หนีไปจับผลหรือเปล่าดีเจไม่รอดวันดีเปอร์เซลครับงัดเข้าไปต่ออีกทีมีกระโดดโดดตีซิลิเชนไว้ใส่โคนเซฟตัวเองเจอเฟรมเบรกน้องแบกก็มาผมแล้วก็เฟรมิงลาโซจับเชือดนิ่มๆเชือดนิ่มๆไปผมวีเกซีของแรดมิโคโตะ ทีมไวครับ Fnatic ครับเจอบูมิสปอร์ตครับเก็บยับเลยครับ บูมิสปอร์ตตายตัวเดียวครับคือคล็อกเวิร์กครับที่โดนเปิดไปครั้งแรก damage สูงสุดเป็นด้านเอมเบอร์สปีดครับมิโคโตะ จี จี ครับ จี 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 เพราะว่าดาบนี้ไม่ไหวจริงๆครับ เกินใจจะอดทนครับผม ดาบมาไม่เข้าตามแผนนี่เกินใจจะอดทนจริงๆครับ ยี่สิบสองนาทียี่สิบสองคิวครับผมโดนฆ่าเรื่อยๆครับแล้วลิกิพอรอบ timing อ่าดิวิซอลเบนมาก็ยิ่งหนักครับผมเพราะหนืดหนืดราคาหนืดราคาเรื่อยๆฮะ
ค่ากาแฟครับ